สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดขม แกงเห็ดขม ดอกจุ่มๆ บานๆ พี่น้องเอ้ย แอ้ก็มี สารพัด สารพัดเห็ดเลยนี่ เห็นบ่ นี่ ดอกเป็นตาแซ่บ ดอกนี้เป็นดอกสุดท้าย <laughs> เห็ดขมพี่น้องเอ้ย ไปหามื้อวานนี่ ได้ตาหนึ่ง กับได้ปิ้งไก่ กับแจ่วหัวโปกพี่น้องเอ้ย แล้วผักแกล้มมีแต่บักแข้งดอกๆ เลยมื้อนี้ มา บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหิน ยัด จักหน่อยไอ้โจลาวพาไปเบิ่งงานพี่น้องเอ้ย ลาวให้ไปทาสีให้ลาวว่า ขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ ผู้ใดอยากได้เนื้อลาบ หน้าโรงเรียนบ้านโพนจานเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อลาบ เนื้อก้อย เนื้อเศษ เนื้อแดดเดียวสองแดด มีครบเบิด มาใส่แบนซะก่อน เนื้อสดทุกวันพี่น้องเอ้ย ร้านเรา เดี๋ยวจักมื้อบ่าวเหินไปซื้อมาลาบอยู่ บวกได้บวกนั้น หาลางคนว่าส่ำเห็ดยูคาหากินไสก็ได้ ลองเบิ่งเจ้า ย่างจนขาเปิกเมื่อวานนี้ อื้อหือ ได้การ เบิ่งกัน ใส่เพิ่นบักคักๆ อะ ซากหาผู้เมื่อยแฮงครับ แจ่วหัวโปกพี่น้องเอ้ย อาหารตามฤดูพี่น้อง เบิ่ง สูตรเต็มบ่วงอะยะเหมือนกันนะ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ เพื่อเอฟซีทุกคน บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศในประเทศ หรือว่าอยู่โลกฟ้าใดก็ได้ <laughs> เกงเห็ดขม แซ่บ บ้า เอาบักเขือเหลืองกันนะ ได้บักเขือเหลืองนำ พี่น้องเอ้ย บ้า เห็ดก็คือคาวๆ อีก <laughs> คาวเห็ด คาวเห็ด ใส่อยู่บ่กันนะ พอกินข้าวแซ่บ โอ้ แมงวันก็ แจ่วหัวโปกพี่น้องเอ้ย แจ่วแบบบ้านๆ เลย บักเขือเหลือง ส่วนแม่เฒ่า สาวหวานแล้วปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย เราลองฝีมือเราเพิ่ม ไม้ละ 10 บาทแล้วว่าปีนี้ บางคนว่ามันขมพี่น้อง บ่ได้ขมเลย ต้มน้ำมันฮ้อนน่ะ ลวกพอสะดุ้ง ก็คือรสพี่น้อง แกงเลยกัน บ่ขม งามครับ แข้งเลย ในเห็ด เห็ดเผิ้งสองดอกบ้านพี่น้อง แม่เฒ่าแกงแซ่บ ใส่ผักติ้ว ใส่ผักเน่า เบิดเท่านั้น ไปอ่อนเลย บ่าวเหินไปหาบ้านมันก็เป็นจีน้อยๆ ก็มีเพิ่นว่า อีก 4-5 มื้อจั่งไปเอา แซ่บฮอดพี่หลอก นอนอยู่นำคุมก็ได้ลุกขึ้นมากินนำ <laughs> โอ้ ก็เดี๋ยวว่าอ้ายบุญมา มาเด้อวินเด้อ ตาหนวดเด้อ แกงเห็ดขม โอ้ ได้การพี่น้อง แจ่วก็ได้ ตุ้ยบาดเดียว คลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า ไผเข้าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจบ่าวเหินคำตาสวยไว้เด้อ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย